สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ อันนี้คือข่าวด่วนนะครับที่มีชาวจอร์แดนและก็ชาวเลบานอนนะครับ ได้ข้ามพรมแดนนะครับเข้าสู่ดินแดนปาเลสไตน์นะครับเพื่อยกระดับการเป็นพี่น้องนะครับในเรื่องของ ถ้าความเข้าใจของผู้นำเสนอก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของศาสนานะฮะ ก็เขาข้ามแดนมาเพื่อที่จะร่วมกับปาเลสไตน์ในการต่อต้าน กับอิสราเอลนะฮะ เดี๋ยวเราชมภาพกันไปเรื่อยๆนะครับคือนี่คือภาพที่เขามาเจอกันนะครับนี่คือการอพยพ ในส่วนวันนี้นะครับก็จะ ให้ท่านได้ชมอีกในชุดหนึ่งของ สงครามในครั้งนี้ระหว่างปาเลสไตน์กับ อิสราเอลนะฮะ ก็ มีการระดมพลกันถึงขนาดนี้แล้วนะครับในเรื่องของการข้ามแดนของสองประเทศก็คือเลบานอนและก็จอร์แดนนะครับ ก็จากรายงานจริงๆก็มีการรวมระหว่างชาติมุสลิมนะครับหรืออิสลามนะครับที่ ประเทศ อิหร่านนะครับแล้วก็ ตุรกี นะครับในอีกส่วนหนึ่งก็เนี่ยนะครับจอร์แดนกับ เลบานอนนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าซาอุจะร่วมด้วยหรือเปล่านะครับในงานนี้ที่จะร่วมถล่มกับ อิสราเอลนะฮะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เขาเหมือนว่าจะมารบกันนะครับนี่คือภาพจรวดนะครับที่ทางปาเลสไตน์หรือกลุ่มฮามาสนะฮะยิงเข้าใส่อิสราเอล นะครับใน ระยะเวลาไม่ถึงสองนาทีก็ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าลูกนะครับที่ยิงกันนะครับ ก็ทางอิสราเอลก็ตั้งเอ่อเขาเรียกว่า ไอรอนโดมนะครับที่ตั้งรับ กับ จรวดที่เข้ามาอย่างประเทศ เขานะครับ ก็บางลูกก็สกัดได้บางลูกก็สกัดไม่ได้ก็ทำให้เกิดมีการเกิดการบาดเจ็บของพลเรือนและก็ทหารเป็นบางส่วน นะครับในช่วงแรกเนี่ยที่เราเอาให้ท่านชมนี้ก็คือจรวดที่ กลุ่มฮามาสยิงเข้าใส่ประเทศอิสราเอลนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์ตอนท้ายนะครับว่าอิสราเอลโจมตีที่บริเวณที่กลุ่มฮามาสอยู่หรือคือฝั่งปาเลสไตน์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ภาพที่ท่านชมผ่านมาที่ตึกราบ้านช่องนะครับที่โดนถล่มประมาณนี้ก็ที่ปาเลสไตน์นะครับที่อิสราเอลยิงเข้าใส่ เดี๋ยวเราชมภาพวิดีโอในช่วงท้ายนะครับในการ รบกันระหว่างสองชาตินี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นชนวนสงครามสู่สงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้นไปในภายภาคหน้าเพราะว่าเป็นการรวมกลุ่มชาติมุสลิมแล้วก็อิสลามที่เข้าไป จะถล่มอิกะอิสราเอลนะฮะ ก็ต้องลองดูว่า จะเป็นยังไงกันนะครับก็ติดตามข่าวกันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งข่าวในด้านนี้เราก็ไม่ สันทัดเท่าไหร่นะครับแต่เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโลกซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่มาก ที่สองฝ่าย นะครับ ถล่มกันแล้วก็มีการจะรวมกลุ่มกัน ก็ อาจจะเป็นชนวนสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ก็ร่วมชมวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชม